กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดอร์อินดี้สไตล์ ครับผม หลังจากที่ห่างหายการทำคลิปไป หลายเดือนนะฮะ วันนี้มีโอกาส กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง โดยวันนี้เราจะไป จิบแฟ แลภูนะครับที่เขาค้อกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นสมาชิกครับพี่ๆใน แก๊งสายไหลครับสายไหลไรเดอร์ไม่หลงก็เลยพันนะ อันนี้กำลังจะออกเดินทางกันมาแล้วฮะ มุ่งหน้าสู่เขาค้อ ก่อนจะถึงเขาค้อเราก็ต้อง ผ่านอำเภอน้ำหนาว จังหวัด อะไรวะเพชรบูรณ์ เราก็ออก นำเพื่อนมาเลยฮะ แล้วก็จอดติดไฟแดง วันนี้ก็ไปกัน สี่ห้าคันครับ นำโดยพี่ใหญ่เฮียชินฟอร์ซ่าตัวแรงครับ ไปแล้วฮะพี่สอน ซี บี ห้าร้อย แล้วก็ พี่เอ็กซ์สายป่าดครับ เบอร์ซิต หกห้าศูนย์ครับ เอ่อแล้วก็น่าจะมีสมาชิกอีกสองลำครับ อุ้มมี่ สี่แจ๊ะแจ๊ะ โอ้ กับ ช่างเปียวกินเรียบครับ อยู่ไหนไม่รู้ฮะตามหลังมา กลุ่มสายอะไรแล้วก็เป็นกลุ่มเล็กๆฮะในอำเภอคอนสารนะ อ่าเพื่อนๆถ้าอยากจะร่วมทริปร่วมจอยก็ทักทายมาได้ครับยินดีต้อนรับเสมอฮะ ไปเอกไปผมแซงนะ อันนี้ก็ ซี บี ของพี่สอนไป ไป เราจะมาดันกันฮะ ดันฟอร์ซ่าดันฟอร์ซ่าเฮียเอ๊ ไงมองกระจกครับมาแล้วมาแล้วเสียงปุนปุนปุนมาแล้ว เราจะมาตามถ่ายดาก พี่สอนกับเฮียแล้วกันนะ ไปพี่สอน แบนโค้งแบนโค้ง เข้าเข้า นี่เราขับกันได้ไวครับประมาณร้อยยี่สิบนี่แหละครับ ไปพี่สอนแทงเขา อ้าว ไปเฮียเสียบใน เรากันไปไม่ไหวนะฮะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักฮะ แต่ถ้าแต่ถ้าใคร สายจวดก็นำไปก่อนฮะแล้วก็เจอกันที่จุดหมายปลายทาง เรานี่เน้นชิล เน้นไหลไปเรื่อยฮะ สมกับที่ชื่อสายไหลไรเดอร์ สโลแกนก็ไม่หลงกันเลยฮะ
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาแวะถ่ายรูปที่จุดชมวิวผาซ่อนแก้วแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ จะกลับที่ คอนสารกันแล้วนะครับ ก็ไปเจอกันที่ปตทหล่มสักฮะ แล้วก็ข้ามน้ำหนาวไป อ่ะหลังจากนี้เราก็จะ ตามถ่ายตูดพี่ๆเขานะฮะ อยู่ที่ว่าใครจะให้เราถ่ายหรือเปล่านะฮะ ไป ก็ ไปเราก็ มุ่งสู่คอนสารนี่นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่เขาค้อฮะ ขาลงเขาค้อครับ ไปเปียวซอยกินเรียบรู้ว่ายางไม่ดีมึงอ่ะแค่นี้แหละไป จู้ จวดจ้าด ไปครับพี่สอนครับผม แซงปาดไปเลย ออกมานะครับขออนุญาตแซงนะครับ ขออนุญาตแซงนะเฮีย ไปแล้วครับ บอสเอสพันครับ บอสกิลลี่ผู้ฆ่าหมี ด้วยไม้จิ้มฟัน มานะเสียบอส S พัน R สุดยอดอิหลี โอ้เราต้องตามอุมมี่ฮะอุมมี่นี่ สายเสียบของแท้ฮะไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้ ไปครับเฮียชัยฮะ ผมขอเปิดไปนะครับเฮียนะ ไปฮะ ตามถ่ายอุมมี่ กับพี่เอ็กซ์สายปาดฮะ ไป โน่นฮะ ตามไปครับตามไปครับตามไป สวยสุดยอดเลยเลยโค้งเนี่ยน่ะ ไป ไปครับพี่สุวัสดิ์ ไปพี่เอกสายปาดไปแล้วครับ สุดยอดเลย ตามถ่ายสุวัสดิ์ครับ สุวัสดิ์บานโค้ง สุวัสดิ์บานโค้งนิดนึงฮะไม่เป็นไรครับอ่าเราก็ตามมา ไปแล้วอุ้มมี่ ไปฮะตามถ่ายกับอุ้มมี่ฮะสีอีสาน อุ้มมี่ฮะอุ้มมี่สี่แจ๊ะแจ๊ะ เฮ้ยจักฉายาผู้ใดตั้งให้มึงเนาะ อุ้มมี่สี่แจ๊ะแจ๊ะ ไปไปไป เฮ้ย ได้เป็นพระเอกแล้วนะอุ้มเนาะมึงอ่ะ ไป อุ้มมี่สี่จ้าจ้า จวดอุมิจวด ไปฮะเราก็ไปรอเพื่อนที่ปตท ลมสักฮะก่อนขึ้นน้ำหนาวแล้วก็เดินทางกลับบ้านครับผม เราก็มาถึงปตทพ่อเอ้ยไม่ใช่ปตทลมสักฮะตอนนี้ ก็เติมน้ำมันกินน้ำกินท่า แล้วก็เตรียมตัวมูฟกันที่ คอนสารนะฮะตอนนี้ นี่ฮะก็ สายไลไรเดอร์ฮะ แต่ละคน เฮ้ยรอคักมั้งอะรอคัก เออ ทำอะไรจ๊ะ <laughs> ผู้หญิงคนเดียวในทริปครับ อันนี้เฮียสอนเฮียสอน แซนด์วิช เอส แอนด์ ดี มีทุกอเมซอนแถวชุมแพครับขอนแก่น ภูเขียว อาจจะไปถึงวังสะพุงครับจังหวัดเลย ประ